สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับร้าน HaThaiFishing Sukhumvit 85 ตามคำขอนะครับ คลิปที่แล้วนี่จัดแต่คันมาลูกค้าขอกันเข้ามานะครับ ว่าขอจัดเป็นชุดให้ดูหน่อยนะครับ เพราะลูกค้าที่ซื้อรอก Penn Pursuit ไปเนี่ยเยอะมาก นะครับ ลูกค้าบอกว่า มีแต่รอกครับไม่มีคันช่วยจับประกบให้ดูหน่อยนะครับ ว่าใส่แล้วมัน match กันไหมนะครับ นะทางร้านก็จัดเป็นชุด Penn ให้เลยนะครับ กับเจ้าชุด Penn ปี 2019 นะครับ ชุด Penn Jigging คันเป็นคัน Fierce Jig นะครับ จับคู่กับรอก Penn Pursuit 3 นะครับ ย้ำ Penn Pursuit 3 แล้วนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด เบอร์ 4,000 นะครับ คือคันตัวนี้นะครับ ลูกค้าสามารถจับคู่กับรอกเบอร์ 3,000 ก็ได้นะครับ ถ้าลูกค้ามีอยู่นะครับ หรือเบอร์ 4,000 ก็ได้นะครับ มันกำลังสวยนะครับ แต่แนะนำว่าควรเป็นแค่ 2 เบอร์นี้นะครับ ไม่ควรใส่เบอร์ 5,000 หรือเบอร์ 6,000 นะครับ เพราะว่ามันไม่เข้ากับ คัน weight PE 13 นะ แต่ชุดที่ทางร้านจัดให้นะครับ จัดเป็นรอกเบอร์ 4,000 ให้นะครับ เพราะว่าจะได้ครอบคลุมการใช้งานนะครับ บางคน jigging ด้วยลอยสายอินทรีด้วยนะครับ cast เหยื่อด้วย แล้วก็ตกงานหน้าดินด้วย ก็เบอร์ 4,000 ไปเลยครับ มันแพงกว่ากันนิดเดียว ตัวเดียวจบนะครับ อ่ะมา เดี๋ยวไล่ให้ดูความสวยนิดนึงนะครับ ว่าใส่แล้วมัน match กันยังไงนะครับ คัน Penn Fierce Jig นะครับ เป็นคันต่อโคน 2 ท่อนนะครับ ความยาว5ฟุต8นะครับ5ฟุต8 2 ท่อน weight PE อยู่ที่1-3นะครับ ใช้เหยื่อเริ่มต้นอยู่ที่ 60 กรัมถึง 200 กรัมนะครับ คันน้ำหนักเบามากนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ กับเจ้าคันปี 2019 ตัวนี้โคตรเบา และข้อสำคัญนะครับ เขาใส่ไกด์ฟูจินะครับ ทั้งชุด นะ Salt Water นะครับ Sport Fishing Penn USA นะครับ ฉะนั้นไม่ต้องถามนะครับว่าตกทะเลได้ไหมนะครับ เพราะมันคือคันทะเลนะครับ มาข้ามกันไปเลยนะครับ กลับมาที่รอกนะครับ เจ้า Penn Pursuit 3 นะครับ รอกที่ดังที่สุดในปีนี้นะครับ ของ Penn โคตรถึกโคตรอึดโคตรทนนะครับ ราคาถูกนะครับ นะเรามาจับชุดคู่กันดูความสวยนะครับ ว่ามัน match กันไหมนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะมา ใส่คันให้ดูนะครับ ว่าใส่แล้วเป็นยังไง นี่ครับ เดี๋ยวเราลองใส่แล้วก็ประกอบเป็นเซตให้ดูนะครับ ว่ามันเหมาะกันไหมนะครับ
โอ้ยเนื้อคู่ เนื้อคู่ไม่ต้องไปประตูถัดไปแล้วอยู่ประตูนี้แหละ
นี่ บอกได้เลยว่าโคตรสวยมากครับ
โอ้ยสวยจริง ไม่แล้วประเด็นคือมันเบาไง คือคันเนี้ย เบาแล้วดีไซน์โคตรเจ๋งเลย รอกมาคันไม่มี ตอนนี้รอกกับคัน
มาคู่กันแล้ว
มาแล้ว ไกด์ฟูจิ
ครบชุดสักทีนะครับ
ดิซีฟูจิ โหหนูบอกเลยตัวนี้เปิดเกมมาแบบครอบคลุมนะคะสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบคันที่แบบ ไม่อยากให้มัน weight มันแข็งเกินไปนะ บางทีเราเล่นคันใหญ่ๆเราก็เบื่อเนาะเราก็อยากได้ feel แบบ ตกปลา7โล10โล15โลแล้วมันได้ feel แบบ
สนุกสนุกหน่อย
เนาะคู่เบอร์ 4,000 ก็กำลังสวยนะคะ ถ้ามีเบอร์ 3,000 ก็คู่เบอร์ 3,000 ก็ได้อย่างที่พี่เขาบอกอะค่ะมันไม่ต่างกันมากแต่ไม่ควรโดดไป 5,000 6,000 หนูว่ารอกมันจะใหญ่ไปนะ 4,000 3,000 กำลังสวย
มันไม่แมทกับคัน
เนาะ เอ้ยมัน แจ่มงัดดีกว่า
มาเดี๋ยวลองงัดให้ดูนะครับ
งัดอีกแล้ว ต้องขอปากเลยอะ
นี่ครับ สายทะเลนะครับงัดไปเต็มที่ นี่ครับใส่คู่กับเบอร์ 4,000 นะกำลังสวยครับ ไกด์ฟูจิรีซีดฟูจินะ
กิน คุ้มแทบแตก
ข้อสำคัญต่อโคนครับ2ท่อนพกพาสะดวก
เก็บอย่างนี้นะคะอยู่ท้ายรถก็ประมาณ2 ศอกเนี่ย
นะ 2ศอก
เท่านี้ ท้ายรถได้อยู่แล้วแจ๊สก็ได้
เอียงเอียงหน่อยนะ
นะ สบายสบายแฟนไม่รู้นะคะเก็บใส่มีถุงผ้าให้อย่างดีนะเก็บใส่ถุงผ้ารอกก็ใส่กล่องซุกไว้นะคะหนีไปตกปลาเมื่อไหร่แฟนไม่รู้ชุดนี้จัดเท่าไหร่คะนี่
ชุดนี้เหรอครับรวมกันแล้วมัน 4,000 กว่าเอางี้
โอ้ยจัด
เลขมันไม่สวย
ไม่เอาจัดโปรไปเลยเอา
เลขมันไม่สวย
ขอสัก 3,990 บาทเลยแล้วกันแถมสายเอ็นให้ด้วยนะหนูแถมสายเอ็นเจแปนให้เลยแล้วกันกอไปให้เอาเป็นว่าถ้าซื้อครบชุดนะคะเราแถมสายเอ็นให้ด้วยพร้อมส่ง 3,990 บาทลูกค้าจะได้ไปถึงปุ๊บ cast อินทรีข้างเกาะได้เลย jigging ใหญ่100 กรัม200 กรัมได้ด้วยนะคะคือชุดเดียวจบจะเอาไปเล่นสวายก็ได้นะเพราะหนูเล็งแล้วเดี๋ยวหนูจะเอาไป test บึงมารวยนะคะถ้ามีเวลาแล้ว ลูกค้าตอบลูกค้าเสร็จไวก็จะชิ่งไปตกปลานะคะแต่ถ้าดูก่อนว่าเขาจะให้หนูไปหรือเปล่าเขาก็ใช้งานหนูเยอะอยู่อะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้นะคะแอดมิน3 คนตอบกันหัวฟูเลย
อ่า
เฮ้ย ถ้าลูกค้าจะซื้อแยกนะคะขายแยกก็มีนะถ้าซื้อรอกนะคะเบอร์ 4,000 อยู่ 2,100 ค่า EMS 50 บาทคันเบ็ดนะคะ 1,790 EMS 100 บาทนะคะแต่แนะนำให้ซื้อครบชุดถ้าคุณยังไม่มีชุดอุปกรณ์กลางๆนะคะมันไม่ใช่ชุดตกปลาบึกจ๋าแล้วมันก็ไม่ใช่ชุด jigging อ่อนนะคะมันเป็นชุดกลางๆคันชุดเขาจริงๆอ่ะมันคือชุด cast ชายฝั่งนะคะกับ jigging เหยื่อ100 กรัมอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูบอกเลยว่าคันสไตล์เนี้ยหาจับยากมาก แทบไม่มีในตลาดขายมาปี 2019 นี่ยังไม่เจอเลยนะ แล้วข้อสำคัญคือคันมันเบาพอมาคู่กับรอก Penn นะคะ จุดเด่นก็คือเบรกมันเป็น HT 100เนาะตัวนี้รีวิวกันไปค่อนข้างเยอะนะคะคงไม่มีใครไม่ เป็นรอกกระแสดีที่สุดในปี 2019 นะคะกับ PENN PURSUIT 3 นะคะ Pursuit 3 เบรก HT 100 เบรกเท่ากับรอก เบสกลางๆนะคะ เนี่ย มันจะออกได้นิดหน่อยนะคะ ต้องให้เขา feel เขาได้นะคะ ตัวนี้เคย test ให้อยู่แล้วว่า เนี่ยหนูบีบ spool เลยเนี่ย เอาไปเล่นสวายไซส์ 25 โลมาเนี่ย ไม่อยากจะพูดนะคะ ออกนิดนึงนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ออกเลย ต้องออกนิดนึงนะคะ มันจะไม่ถึงกับตึ๊บแบบ
รอกตัวใหญ่
เหมือนพวก 6-8 พันพวกเบอร์ 6,000 8,000นะเบรกแบบ อันนั้นมันรอกตัวใหญ่เนาะ อันนี้มันรอกตัวไซส์กลางไซส์เล็กก็ขนาดกำลังดีนะคะ
ก็ใครที่มองหาชุดอุปกรณ์อเนกประสงค์นะครับ
ชอบ
ชุดลงเรือตกหน้าดินตกมันทุกอย่างเลยก็ชุดนี้ไป
ชอบอ่ะ เอางี้ จัดโปรแค่มีถึง10ชุดไหม
มันก็ประมาณเพราะรอกมันเหลืออยู่ประมาณ10กว่าตัวแล้ว
ถึงไหม
มันน่าจะได้อยู่ประมาณ10กว่าชุด
โอ้ย เอางี้ หนูขอสัก10ชุดแล้วกันเลขกลมๆ เพราะเดี๋ยวตัดยอดรอกวันนี้ก็น่าจะไม่นี่แล้วแหละ อ่ะ มา10ชุดนี้นะคะ 3,990 บาทนะคะ พร้อมส่งแถมใส่ N Japan ให้ด้วยแล้วกัน อยากได้30 ปอนด์40 ปอนด์ก็แจ้งได้นะคะ แต่แนะนำให้อยู่ประมาณ30 โหลดนะ
เพราะทางร้านใส่ N Load ของ Japan ให้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวครับ
มันเป็น N โหลดนะคะ สวยคันเบา
จัดให้แบบว่าไปถึงแล้วก็ตกอย่างเดียวพอ
โอเค อย่าลืมนะคะ กดติดตามแฟนเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube Channel ของร้านเรานะคะ กดดูรายละเอียดที่ด้านล่างนะคะ อย่าลืมกดเครื่องหมายกระดิ่งนะคะ สั่นไว้เลย
นี่สำคัญมากนะเพราะว่าบางคนกว่าจะมาดูเนี่ยล่อไป 2-3 เดือนมันหมดไปแล้วครับ
สำคัญเลย โอ้โห
มันก็ไม่ทันแล้ว
ไม่ต้องไปถึง 2-3 เดือนค่ะพี่ บางคนน่ะ2 อาทิตย์
น่า
เราก็มาบ่นว่าแม่ค้าทำไมไม่สั่งมาเยอะๆ คือมันหมดจริงๆ ถ้ามีอ่ะหนูไม่เก็บไว้หรอก
อยากจะให้ทุกคนแหละครับ ไม่อยากเก็บไว้หรอกครับ
ไม่รู้จะเก็บไปทำไม แต่มันหมดจริงๆ บางตัวนะคะ อยากจะเก็บไว้ใช้อ่ะ ยังไม่ได้เลยค่ะพี่
คัน
เจ้าของร้านเขาไม่ให้หนูค่ะ หนูอยากจะฟ้องอ่ะฟ้อง เขาไม่ให้หนูค่ะ เขาบอกว่าให้ลูกค้าก่อนค่ะ หนูก็แบบ
เนี่ยคันนี้ว่าจะเก็บไว้ให้ใช้แต่ดูสภาพแล้วคงจะอดนะครับ
ได้
เพราะว่าน่าจะหมดแน่นอนเหมือนเดิม
คิดว่าหนูจะได้ค่ะพี่
เหมือนเดิมครับ
คิดว่าหนูจะได้เหรอคะ อย่าลืมนะคะ ฝากไว้ด้วยนะกับร้านhathaifishing ปากซอย Sukhumvit 85 นะคะ ส่ง EMS ทั่วประเทศไทย เรามีกล่องแพ็คให้อย่างดีไม่ต้องซีเรียส เราส่งวันละ200 กว่าชุด ส่งกันยิ่งกว่า Delivery พิซซ่าค่ะพี่ทุกวันนี้ โอเค
นะ มาทักมาทักกันเข้ามาโอเคครับ
ฝากด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ